สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 10 นะครับผมวันที่ 10 เมษายน 2025 นะครับก่อนวันสงกรานต์นะครับผม ฟุตบอลเมืองไทยลีกหรือไทยลีก 2 นะครับนัดสุดสัปดาห์นะฮะ ไม่มีแข่งนะครับหยุดสงกรานต์นะครับจะไปเริ่มต้นอีกทีหนึ่งก็วันที่ 18 ถึงวันที่ 20 เมษายนนะครับ ก็ นัดนี้จะเป็นนัดที่ 34 นะครับอาทิตย์ที่ 33 นะครับของ 34 นัดนะครับ เป็นตกลงเป็นอาทิตย์ที่ 33 นะครับนัดที่ 33 นะครับก็ยกเลิกไป1นัดนะครับ ก็คือนัดที่ใครก็ตามที่เจอกับสมุทรปราการเนี่ยให้รีเซ็ตนะครับ เรามาดูนะครับโปรแกรมการแข่งขันนู่นนะฮะ จะมีขึ้นก็วันที่ 18 อีก 1 อาทิตย์นะครับอีก อาทิตย์กว่าๆนะครับ ชลบุรีนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอีสานพัทยายูไนเต็ดนะครับก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับดาร์บี้แมตช์ภาคตะวันออกหรือเมืองชลบุรีนะครับเมืองชลนะครับ ก็ชลบุรีเนี่ย เป็นตัวเต็งที่จะขึ้นไทยลีก1นะครับ คู่ที่2ยกเลิกนะครับศรีสะเกษพบสมุทรปราการนะครับ ตามด้วย ชัยนาทฮอร์นบิลนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจันทบุรี FC นะครับ 18 นาฬิกาของวันที่ 19นะครับวันเสาร์ที่ 19 ตราด FC นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนครศรียูไนเต็ดนะครับ 18.30 นะครับตรงกับวันเสาร์ที่ 19 แล้วก็บางกอก FC นะครับต้อนรับการมาเยือนของสุพรรณบุรี FC นะครับ 19 นาฬิกา เช่นกันนะครับตรงกับวันที่ 19 ข้ามไปวันอาทิตย์นะครับลำปาง FC เนี่ยต้อนรับการมาเยือนของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ 18 นาฬิกานะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่ 20 แล้วก็แพร่ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอยุธยานะครับชิงอันดับที่ 2 และที่ 3 กันนะครับเนี่ยมีผลมากเลยนะครับเนี่ยคู่นี้ เป็นการชิงลำดับ หัวตารางกันนะครับก็คือที่ 2 และที่3นะที่จะขึ้น ไทยลีก 1 เอาที่ 1 และที่ 2 นะครับเข้ารอบอัตโนมัตินะครับส่วนที่ 3 ถึงที่ 6 เนี่ยจะไปเพย์ออฟกัน เช่นเดียวกับเกษตรศาสตร์นะครับต้อนรับการมาเยือนของโปลิศเทโรนะครับ 18.30 นะครับตรงกับวันอาทิตย์ และคู่สุดท้ายนะครับหลังสงกรานต์ก็มหาสารคาม SBT นะครับปูม่วงต้อนรับการมาเยือนของพลังการ FC นะครับ ก็ นี่คือโปรแกรมการแข่งขันนัดที่ 33 นะครับเหลืออีกนัดเดียวนะครับเหลืออีกนัดเดียวรู้เรื่องเลยครับ ชลบุรีหากเก็บ3แต้มได้โอ้ก็ใสแจ๋วเลยครับ หากเก็บ3แต้มได้มีสิทธิ์เลยครับ เนื่องจากแพร่ยูไนเต็ดแล้วก็อยุธยานี่ไปหักด่านกันเองด้วยไปตัดแต้มกันเองด้วยดังนั้นชลบุรีต้องสมาธิดีๆนะครับ เมืองชลนะครับอยากให้ขึ้นไทยลีกหนึ่งนะครับในส่วนตัวของแอดมินเพราะว่า ไม่อยากให้ตกลงไปเลยระดับเมืองชลระดับฟุตบอลเมืองชลโอ้โหตั้งแต่ไทยแลนด์คัพมาถึงตรงทุกวันนี้เลยฮะ ตาราง ที่2เป็นตารางคะแนนนะครับอยู่ในสไลด์ที่2นะครับ cover ด้วยดนตรีนะครับ คร่าวๆก็คือชลบุรีนำไปที่1 57แต้มตามด้วยแพร่และอยุธยานะครับ56แต้มเท่ากันนะครับ นี่คืออันดับที่2ที่3นะครับกล่าวถึงอันดับที่1 2 3ก่อนนะครับอันดับที่3ถึงที่6เนี่ยจะไปเพย์ออฟกันนะครับ ไปติดตามรับชมได้นะครับในสไลด์ที่2ของสรุปตารางคะแนนนะครับเอาคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยว ใกล้การแข่งขันแล้วแอดมินมาโฟกัสให้อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ